ใส่ล้ออย่างนี้เพราะอะไร เข้าป่า โยมไม่สุกนู่นเข้าป่า
อะไรนะ ไม่ได้ มันเปื้อน ไม่ได้ เปื้อน
กำลังลงเนาะ แต่งานไป จะนี่นะโอนไปตูกรีดเยียงทุกครั้งทุกยิง โอ้ เด็กตู้ต้องคลาย ไปเจริญ มองสมให้เจริญ
ถ้าไม่ไปเราก็อดเนาะ
ก็หน่อย สดาย เติมแต่คะแนนกรีดบาน
เอ้า ใครเป็นคนเรียงนี่ ทำไมเรียงสวยจัง อ๋อ ทำไมเก่งจัง โอ้ เก่งมาก อันนี้พี่เรียงใช่ไหม